คอน
จะบอกนะในนี้มีฆาตกรอ่ะ มีคนผลักมีคนผลักน้องเพลงหรือเปล่า
เสียงโอ้
มี
โอ้
ได้ยิน ได้ยินเสียงสุดท้าย
ไอ้โอมึงฆ่าคนสองคนไปเลยนะเว้ยตามไป
นี่มึงมึงผลักน้องเพลงแล้วมึงผลักน้องเพลงแล้วมึงเสือกยังทุบไอ้เต้นอีกเหรอเนี่ย นี่ โอ้โหเลือดที่ใบหน้ามึงนี่คือเลือดน้องเพลงใช่ไหม
ไม่นั่นเลือดกู
ให้น้องพลอยมากดสามชาให้น้องพลอยกดสามชาน้องพลอยกดกระดิ่งขายกดเป็นสามชาตรงนี้
กดตรงไหนอะ
เนี่ยเนี่ย
นี่นี่นี่
นี่เหรอ
เออกดเป็นสามชา
รอรอ บาย
อ่ะน้องกูเงียบอีกแล้ว น้องกูเงียบอีกแล้ว
อย่าทำอะไรน้องพลอยเยอะนะน้องเป็นผู้หญิงบอส สามร้อย จบแล้วเราเราคงจะโดนไล่ออกในไม่ช้า
แล้วก็
อ้าวเขากลับมาแล้วเหรอ
ใครมันเลียหนู
เอ้า ตาย ไม่รอดแล้วเพื่อน
ยานของเรากำลังจะโต
เฮ้ยเพื่อนพวกนายคือคนที่ดีมาก
มีของ
เออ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 
มึงยังไม่ทันสอนน้องเลยหรือมึงแกล้งน้องกี่รอบแล้ว
กดกระดิ่งอยู่ดีๆตัวเหี้ยมากินกูก็ไม่รู้ไอ้สัส
ทำอะไร
ไม่มีเสียง
ซื้อไฟ
ตาเหี้ย
ไม่มีหอแล้วตอนเรียงหนึ่ง เอาครับเจ้า
ครับครับครับ
เฮ้ยพี่พี่ไปต่อหลังไม่เป็นหรอคะพี่แทรกผมไหมอุ้ยตูดใครเต็มหน้ากูเลย
ทั้งหมด ทั้งหมดแถวตรง รับตลอดนับ
ต้องทำผ่านแม็กปะ
หนึ่ง ที่ไปซื้อไปที่ร้าน ก็กรอก login
ไอ้มึงไม่นับหรอเดี๋ยวโดนป้ายตีเหรอไอ้เต้น
ก็อาจจะต้อง
คุยกับแม่อยู่
โอเคแล้วไป
ทีทีที
สาม สองหนึ่ง ลงจอดได้
ศูนย์เอ
วันนี้เรามีเด็กใหม่ เย็บยูบูบู ไปเอาของก่อน
ไหนอะ
รอกันดิ
รอ
ตุ้งตุ้งตุ้งนี่แดงๆอะนะ
ไม่ใช่นะ
แดงๆนั่น
อาทิตย์
แดงๆเอ้ย
ตึงตึง
ไอ้เบคแดงๆนั่นขนมเปี๊ยะไข่ไข่เค็มลาวา
นี่มาแล้ว
ใครมาใครได้ไป
ตึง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 
สั่งมาแค่สองไป
กูได้ยินเสียงน้องกูโอ้โหเชี่ย ได้ยินเสียงน้องกูบ่น
แสง
เป็นเด็กฝึกงานซะเปล่า ไป
ออกไปเข้าไปเลยโอ้
นี่ไงล่ะ
แบ่งเป็นสองทีม
เอาไง
ไอ้เบค
ไอ้เบคไปซ้าย
ไปกับน้องพลอย ไปทางซ้าย อ๋อเพื่อนเพื่อนเพื่อน
ตกใจ เต้นเลยสัตว์
กูตกใจจริงด้วยสัตว์
อ่าไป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 ไหน
แบ่งไป
ไอ้วิ่งหน้าขาวหมดเลย
ไอ ไอเต้นไอพลอยไอเบคไปด้วยกัน
อ่าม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 าไอโอไปด้วยไป
ไอโอมากู
มา
เต้มา
เฮ้ยเอ็กเอ้ยแป๊บแป๊บแป๊บปวดปวด
น้องพลอยนำเลย
โอ้โหมา
ปวดหลัง
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหมาถึงได้เบียร์
ไอพี่ มาถึงมึงเลยเหรอ กลับมาแต่หัววันเลยเหรอ
อะไรนะเสียงหันเมื่อกี้ปิดประตูพอดีออกไปข้างนอกมา
เฮ้ยจะไฟเอ็กซ์ตรงนี้ของเยอะเลยเพื่อน
โอ้เมื่อกี้กูสแกนเจอแล้ววะ
อุ้ยมีขวดเบียร์โอ้โหวิ
นี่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 เอ้ยมี
รวยรวยรวย
มีเอ้ยมีแมวอ๋อแมว
เฮ้ย
ไอ้แมวเก็บเฮ้ย
แมวเก็บได้
นี่น่ารักจัง
กูรูปได้ด้วย
อ๋ออ๋อไอโอไอโอไม่โอไอ
ไอ้เหี้ย
แล้ว
น่ารักจ้าเราไปเลี้ยงไปเลี้ยง
เลี้ยงอะไรหกหกสิบหกบาท
เฮ้ยโอ้โห มึงเอาไปให้เจ้าแม่เหรอ
ทุกตัวมีราคาของมัน
ไอ้เราสัตว์น้อง
ไม่เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ตัดอะไรใช่ปะ
ตัดละ ฮัลโหลทีมทีม
แล้วแล้วมัน
ทำไมมีไฟ
สอง เอาแมวไปทางนั้นอ่ะ ฮัลโหลทีมสองตอบด้วยได้ยินหรือเปล่าระเบิดทางขวามือแล้วมั้ง
เฮ้ย
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
เฮ้ยซ้ายซ้ายเสียงซ้ายเสียงซ้ายเสียง
เฮ้ยซ้ายซ้าย
ใช่ใช่ใช่ทางนู้นทางนู้น
ฮัลโหลได้ยินหรือเปล่า
ฝั่งนู้นพวกกูสับไป
ไอ้หนา
เออ
แล้ว
เฮ้ยเหมียว
นี่ได้แมวได้แมวมาหนึ่งตัว
เอาแมวไปด้วยเอาแมวไปด้วย
เฮ้ย เผลอเผลอเผลอได้ครบแล้วปะเนี่ยเผลอเผลอครบแล้วปะเนี่ยตับ
เกินเกินแล้ว
เต็มมือ
ผมละมั้ง
เท่าไหร่อ่ะมันเท่าไหร่อ่ะ
ไปอีกดิ แล้วก็ไปอีกดิมาร้อยสามสิบเอง
อ่ะงั้นก็ไป
อ้าว
เฮ้ยเอา
เฮ้ย
วางไว้ข้างล่างนะ
กู เอออย่าเข้าไปเลย
ถือดิ
อย่าถ้าอยากรู้ก็ลองเข้าไปดูได้
หนูเองหนูเองหนูเอง
เข้าไปให้ไว เป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรนี่
<laughs> แต่ไวมากเลยนะ
ไหนล่าล่าสุด ล่าสุดมีตัวอะไรเดินมา
กูเห็นในตัวที่มันใช้ศอกเดินมาหาเราเรื่อยๆ
อ๋อไอ้ตัวคาง
โอ้ ไม่มีอะไรจอสั่นทุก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 
ไอ้เบคไอ้เบค
<laughs> ตัวอะไรอ่ะ
ไอ้เบคเข้า
ไม่รู้
อันนี้
ภารกิจภารกิจของนายคือเข้าแล้วออกให้ไวที่สุด มันไม่ออกไปแล้วเพื่อน
เบรกเพื่อน
โอ้
คือมึงเห็นตัวมันเลยเหรอ
ไม่ไม่ชนะชนะชนะน้องน้องเพลงไม่ได้เข้าไปมองเลย
โอ้ ตากูมัวเลยเนี่ย ตา
น้องเพลง
กู
กูมัวเลยเนี่ยเฮีย
ไม่เข้าไปมองเลยน้องเพลงเข้าไปกด E แล้วกดออกชนะชนะ
ถูก
ไม่กูเห็นแค่สั่นๆไม่ได้เห็นตัวมันอะ
หนูก็บอก หนูก็
เอาละ
โอ้โอ้มึงเข้าไปอีกทีนึงดิมึงได้โดนมันกัดแน่เฮีย
หนูก็บอกว่า
ไอสัตว์ผ่านจอ
โอ้โอ้มึงผ่านจอกูโดนมันกัดเลยเฮีย
แสดงว่า
เอาไง
ไปเถอะไปละ
งั้นไป
ตัวตัวกูแดงละ
เอเจนต์เต้นเราได้เสียชีวิตไปแล้ว
อ้าว
เอ้าไอ้หน้าขาวไปแล้วเหรอ
น่าจะ
ไม่
ไอ้หน้าขาว
ใช่
เต้นออกมาเต้นออกมาไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ออกกับเราเนี่ย
หน้าขาวมองมายากลเราไปแล้วเหรอ
กูมันไปแล้วล่ะ
แต่เหมือนเมื่อกี้กูกรีดดังเกินไปนะ
ตะโกนก็ตะโกนอยู่ก็ตะโกนอยู่อะ
เอยเอเอเจนต์คาเมกิเรา เสียชีวิตลงแล้ว
แล้วถ้าแล้วถ้าเราเจอมันทำไงให้เราไม่ตายวิ่งหนีเหรอ
มีหนีกับสู้ มีแค่นั้น
แล้ว
สู้ไม่ไหว
สู้ด้วยอะไรมือเปล่าอ่ะ
ต้องใช้พลั่ว
ซื้อของก่อน
แมวมันจะหนีไหมเนี่ย
ปล่อยไว้ได้ยาไม่น่าหนี
ประตู
ไอเบคคุณจะใส่อะไรเหรอ
ใส่ใส่ตู้
ไอ้เบส
ใส่ตู้ไว้เบค
โยนโยนไว้มันนั่งนิ่งเว้ยเดี๋ยวนี้มันนั่งนิ่งลอง เนี่ยมันนั่งเลย
อ่าดีมากไอ้หนู
กูได้ป้ายไฟจราจร
เฮ้ยไอ้เต้นไอ้สัตว์
กูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ยหมอกหมอก
คือหน้ากากมึงเหมือนไอ้ตัวขาวอะประเด็น
เหมือนได้ผีขาว
หน้ากากอย่างนี้เลยนะเฮ้ยพวกมึงมีไฟฉายจริงป่าวะ
แม่งแม่ง เก็บตังค์ซื้ออันใหญ่ไหม
อุดตันแล้วอุดตันแล้วอุดตันแล้ว
ไม่เคยไฟฉายมีกี่อันเนี่ยแล้วมึงมาทางเดียวกันหมดเลย
เชี่ยตอนนี้เราเป็นทัวร์จีนนี่สิ
ข้างบนไม่มีทางไป
ข้างบนมี
มีประตู
ข้างบนไม่มีแล้ว มีนี่หว่า
วางไม่ได้ไม่อยากต้องมีอุปกรณ์ไหม
เสียงอะไร
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไรอ้าวแล้วมันรวมกันเฉยเลย
ไหนอยู่ตรงไหนกันนะ
เพื่อนกูได้ยินเสียงอะไรแปลก
ๆคลิกขวามันจะเป็นนี่นะมันจะ
กูได้ยินเสียงควันไอ้นี่เสียงนี่ไงเสียงว้าว
อ๋อ กลับดีกว่าจำทางไม่ได้
จริงกูเริ่มจำทาง
มันมี
ไปไฟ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 ผิดตรงนี้เพื่อน
อะไรนะ
ไฟอยู่นี่อยู่ตรงนี้
อะไรอยู่
นี่เลยก็ได้กูว่า
อ๋อไฟเอ็กซ์อยู่ตรงนี้เหรอ
มีของ ใช่ปะเออไอไอเต้นเสียงกูเลย
ไม่เป็นไรไม่
เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ค่อยลงเพลงภูเขาไว้ภูเขา
มึงอย่าอย่ามึงอย่ารอด
เฮ้ยกูโดนตัวอะไรเล็ง เอ้า
ถ้ารอดมันต้องวิ่งตรงไป
<laughs> ทิ้งกูวิ่ง
มามา
อ้าวสวัสดีเพื่อน
เอา
เอาไม่เอาไม่เก็บไปอ่ะ
เอามีมีให้เก็บด้วยเหรอ
มีเก็บไปแล้วเก็บไปแล้ว เฮ้ยต้องเงียบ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 
เงียบเงียบเหรอ
เออ
น้องเพลงขำไม่หยุด เฮ้ยทำไมทำไมจอกูดำอ่ะแว่น
กูไม่รู้ หมามันตายเหรอวะเพื่อน
เฮ้ยมันตายอ่ะมันโดนผึ้งตอมเหรอ มันโดนผึ้งตอมแม่น ไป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 
มันตายหรือมันบั๊กวะ
ไม่หลับบ่ เฮ้ยหน้าจอ
ตัวอะไรคำราม
มึงออกไปดูทางขวามือ
ข้างยานมึงไปดูดิ
ฮะ อ๋อเห็นแล้ว
โอ้ย
อู้อู้โอ้ย
โอ้ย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 เออ
กูเห็นแล้วเอ้ย
เอาไอ้แว่นมาหากูแล้วเหรอ
โอ้ย
พูดปิดประตูอัดอะ
เฮียกูว่าตายทั้งยานไม่เอารังผึ้งขึ้นมาในยาน
เออเออ
ต้องขึ้นยานต้องขึ้น
พึ่งพึ่ง พึ่ง
เอาทำไมตายกันหมดอ่ะ
ต้องขึ้น
พึ่งมาพึ่งมา
ต้องขึ้น
พึ่งขึ้นกดออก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 ขึ้นกดออกขึ้น
ตายกันหมดแล้วเพลงไป
ไหนอ่ะ
มันได้ยินมันได้ยินมันได้ยิน
ไปไหนอ่ะ
ไปไปไปเอาเอายานขึ้น
มันรู้มันรู้ มันรู้ถือว่ามันรู้
เอาไปตายห่าหมดเลยอะ
ไม่เอาเอางี้นะเว้ยเอางี้นะเว้ยหมาที่มันนอนหมาที่มันนอนข้างบ้านอ่ะ
ที่ส่งใครอ่ะ
สมทุกคน
มันกู
มันบั๊กไอ้
มึงฟังกูนะ
ไอ้แว่นไอ้แว่นหน้ายานอะ
ไม่ไม่ไม่หนูขอหนูขอเล่าที่เห็นคือใครไม่รู้ต้องการความช่วยเหลือหน้าประตูสิ่งที่พี่เบคทำคือกรีดแล้วก็ปิดประตูต่อหน้าคนคนนั้น
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่
ไอ้แว่นนะ
อ่าอ่าข้ามข้ามช็อตนะ
ไม่กูไม่ได้ยินเสียงอ่ะ
เราเราพวกมึงสองคนตอนหนีรังผึ้งมาปิดประตูกูโดนกูโดนหมาไล่อยู่ปิดประตูอัดกูไอหมาที่อยู่หมาที่อยู่ข้างยานมันแดกกู
ไม่ไม่ ไม่ไอบีม คือพึ่งพึ่งมันไล่กูอยู่ไงมันตามรังพึ่งมา
เฮ้ ย
กูเลยต้องปิดประตู
ไม่คือ ถ้ามึงถ้ามึงเก็บรังผึ้งอ่ะมึงเอาไว้นอกยานก่อนเว้ยขึ้นยานแล้วค่อยหยิบเข้ามา
ไม่ ไม่และและแย่กว่าคือน้องเพลงไก่เบกที่ยืนหลบนะขำคิกคิกคิก
อ๋อ
ไอเสียงดูเสียงผึ้งมันตอมดิ
หมาแม่งหมาแม่งบักหมาแม่งบักกูไก่แว่นบอกว่ามันหลับปะวะ
ไม่แล้วตอน แล้วตอนแล้วตอนที่ แล้วตอนที่พี่เบคปิดประตูรอบล่าสุดหนูถามว่า อุ้ยแล้วข้างนอกเขาเป็นยังไงอะพี่เบคบอกว่าไม่รู้
เอาละ
ไอ้แว่นก็กดยานขึ้นเลย
ไม่กูกูภาพภาพกูเหมือนหนังอ่ะกูเห็นเพื่อนไอ้สีสีดำโดนกระชากกระชากกระชาก แล้วก็ปล่อยของกูเลยกดปิดไปเลยออกงานเลยแล้ว
ไม่ ไอไอแว่นอ่ะไอไอ
ตอนนี้เรามาดาวอีกดวงเพราะว่าดาวที่แล้วฝนตกหนัก น้ำท่วม
โอ้โหแล้วแทนที่มึงจะไปดาวง่าย
มันมันท่วมหมดเลย
ๆอ๋อมีดาวนี้ไม่ท่วม
ใช่
น้องน้องกูไม่ดูไม่ดูทางเลย
เฮ้ยอะไรอะเหี้ย
แล้วดู
แล้วอันนี้มันเดินไงอ่ะ
เห็นศพมัน
อ้าว
ฮะ
อ้าว
ไม่เห็นมีไม่เห็นมีทางเลยเดินเดินไงวะ
น้องน้องกูไม่ดู
มีนี่ไง
ดองไปแล้ว
ไหน
ไม่มีเหรอไอ้แว่นส่องไฟดิ
ต้องเปิดไฟฉายใช่ไหม
ไหนทางอ๋อ
นี่ไงนี่ไง
ไปดิ
เอาไปอยู่ข้างหลัง
เฮ้ย
นะ
เป็นการกระโดดที่เสี่ยวมาก
ที่ทางไปไปไปทางนู้นก่อน
อาภิวันชานาเสียเยสเนียจาวะตาวะจายโน
เออ
แค่ทำบนบ้านไว้เหี้ย
ตาวะ ตาวะ
เฮ้ยไอ้เต้นมึงเป็นผีไปเลยมึงวาร์ปได้เหรอ
พระบุตรพระจิตรพระธิดา
กูโดด
อ๋อ
โปรดรับลูกคนนี้ไปอยู่กับเขาด้วย
ยายา
ใครผลักกู
ไม่ไม่กูไม่ขับประตูประตู
ไม่มี
ได้ของมาแล้ว น่ามีอะไรนะ
ไม่มีอะไรไม่ขึ้นนะ เฮ้ยเสียงอะไรวะ
อะไรอะไร
เสียงอะไร ไอโอมโดนไอโอมโดนไอโอม
เฮ้ย เฮ้ยช่วยไปเอ้ย
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ทุบไม่มีอะไรทุบ
อ่า
ทิ้ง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 
ทิ้ง
ฮัลโหล
ทิ้ง
ทิ้ง
ฮัลโหลฮัลโหลน้องน้องเพลงน้องเพลงเป็นไรอ่ะ
ล่วง
เฮ้ยทางกลับอยู่ไหนอะ มาเนี่ยเหรอ
เฮ้ย
ต้องต้องกระโดดกลับทางเมื่อกี้
โอมกระโดดฆ่า ไอโอมกระโดดฆ่าตัวตายไอโอมกระโดดฆ่าตัวตาย
มาทางนี้มาทางนี้
เพื่อทีมเหรอวะ
สุดยอดมากเพื่อน
ไอ้เชี่ย
ยอมเสียสละ เออ
เพื่อทีมมันถึงทำขนาดนี้เลยเหรอวะมึงอยู่ไหนกันอะ
โหแล้วกูจะไปได้ไหมเนี่ย
ของหนักเหรอ
เต็มมือไม้เต็มมือ
ไม่น่าได้ของหนักไม่น่าได้
เฮ้ยทำไม พวกมึงอยู่ไหนอะกูไม่เห็นละอ๋อเจอละ
อยู่นี่
สะพานไม้สะพานไม้อย่าไปวิ่งอีกรอบนะกูเหยียบ
ไอแว่นมันจะโดดได้ป่าวะเพื่อน เต็มเลย
โดดได้โดดได้มันของหนักไม่เกี่ยว
โดดได้โดดได้
อะไร
มันอยู่ที่ energy เฉยๆ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เบคเกือบมันน่ะ
ฮู
ใช่ไง้
ไอ้เบคเกือบไอ้เบคเกือบไม่ลง
อ่ะแล้วไปไหนกันละ
นี่อยู่นี่อยู่นี่ ไอ้เบค
นะ ข้างบนอ่ะ
นี่ไอ้
ไหนอ่ะ อ๋ออ่ามันเดินกลับไปทางเดิมอ่ะ เฮ้ย
พระบุตรพระจิตพระธิดา โปรดรับลูกแกะอีกตัวหนึ่งไปอยู่กับท่านด้วย ช่างโง่เขลาเสียงแหละ ช่างโง่เขลาจริงๆ โปรดรับเด็กที่บริสุทธิ์สองคนนี้ไปอยู่ด้วยกัน อาเมน ฮัลโหลเพื่อน เพื่อน ฮัลโหล รู้สึกเหมือนเพื่อนจะเป็นกู ไปยานดีกว่า ฮัลโหลเพื่อน กูได้ยินเสียงใครอ๋อนู่นนู่น เสียสละหนึ่ง ตายสอง บันทึกวันที่สิบแปด กุมภาพันธ์ ไม่ต้องห่วงนะ <laughs> ฉันจะเอาเรื่องนี้ ไปบอกกับพ่อแม่นายเองทุกคน เอาละยานกูอยู่ไหน เอาฮัลโหลเพื่อน
อืม
ยานอยู่ไหนวะ
อ้าว
เอาอยู่นี่อยู่นี่
เนี่ยคุณนึกว่า
เออมีข่าวบอก
อืม
ตายอีกหนึ่ง
<laughs> ใครไอโอมเหรอ
ไอโอมตายไปแล้ว ไอเบคตายไอพิมพ์อะ
ทีมอ้าวเมื่อกี้อ้าว นี่ไงอยู่ข้างหลัง
ไม่เมื่อกี้กูหนีไอ้นั่นกู นั่นแหละ
อุ้ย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  อ้าวพิมพ์ไปไหนเข้ามา
นี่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  อ่ะแล้วที่เหลือ
ตายหมด
<laughs> ตายหมดแล้ว
ไปหมดแล้วอ่ะ ทำไมอ่ะ
ไอ้เบค กระโดดพลาด ก็เลยได้ไปอยู่กับน้องเพลง บนสวงสวรรค์เรียบร้อยแล้ว จดลงไปในบันทึกด้วยพิมพ์ สองคนนั้น ไปหมดแล้ว ทำการกดเลขแปดเพื่อเป็นการ ให้เกียรติศพพวกนั้น อ้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี สวัสดีทุกท่านเกิดอะไรขึ้น
ไม่เสียสละชัยชนะเกิด ไอ้เฮียโดดแม่ง <laughs> กูนี่คนบอกไม่มีพวกไม่มีพวกไม่มีพวกกูโดดแม่ง
นายจะต้องภูมิใจ กับของที่เราหามาได้
แมวนี่ขายด้วยเหรอ
หกสิบหกบาทนะ
เฮ้ย
อีอยากเลี้ยงอ่ะ
หกสิบหกบาท
มันอาจจะเป็นเฟอร์เฟอร์เคนก็ได้
หกสิบหกบาท
เฟอร์เคน
น้องเพลงกดเหมือนเดิมนะ
ไม่ไม่ไม่
เอาน้องเพลงกด
รู้ละเริ่มรู้ละ
ไม่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะออกมาตอนไหนอ่ะ
รู้มึง ตอนที่มันเปิดไอ้นั่นแล้วอะ
เอาขายประมาณหนึ่งก็พอ
อาจจะอ๋อจะจะขายเท่าไหร่อ่ะจะ
เก็บไว้เก็บไว้สักหน่อย
เอา
เฮ้ยขายให้หมดเลยเอาตังค์มาซื้อของไง
ก็ได้ก็ได้ก็ได้
เอามาก็อัปเกรดยานเลย
ยานแรก วางได้ไหมวางได้ไหม
<laughs> น้องชื่ออะไรโอม
ฮะ
มึง
น้องน้องชื่ออะไร
มงคลมงคล
มงคลเอาเอาใครเอาใคร
<laughs> ไปแล้ว
โอ้แมว
เอาใครกดใครกดใครกด
เฮ้ยเฮ้ย เฮียมงคลไปไหนแล้ววะ โอ้ปกไปละ
กด
ไม่มีรู้ลูกแก้ว
กิ้งแรก กิ้งแรกมันเอาเลยเหรอ
ไม่แล้วเราดูหนูวิ่งมาไกลมากอ่ะ
อันนี้น่าจะเอาแค่ของ
เออจริงแง่งแม่งเอาเลยเมื่อกี้โอ้โห
โกรธไอ้บอสเราไม่ดีนะ
แมวไปแล้วโอ้
ไม่แล้วคือตอนหนูกดกิ้งแรกหนูวิ่งมาไกลปะวิ่งมาเนี่ย
โคตรไก่
YouTube เถื่อน
แค่ แค่อยู่
แค่มาดูอะไร
<laughs> เหี้ยเบ็ด
บนนอกโลกยังมี TikTok ให้มึงดูอีกเลย
เนี่ยแอมแอม แอมโนทำเล็ก
อันนี้ไม่ให้พิมพ์อะไรอ่ะกูอยากรู้จอเนี้ยไม่ให้พิมพ์อะไร
อ้าว
เอาให้มึงเล่นวาโลมเหี้ย
มา
กูพิมพ์กูพิมพ์มาแล้วด็อก
เดี๋ยวกูพิมพ์ก่อน
บิ๊กเกอร์แดนไหมครับ
อีนก
คืออะไรวะ
อีดอกทอง
เฮ้ย แปลก
อ๋อโทษที